ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nutji Jira นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป 2022 คลิปแรกนะคะ ที่นัทจะลงในช่องนะคะทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะก็นำซีรีส์ฟินฟินมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ มีทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีด้วย ใครที่อยากติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nutji Jira ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ ซีรีส์เรื่องแรกนะคะ ชื่อเรื่องว่า Party A Whole Life Beside Me นะคะ เป็นแนวโรแมนติกค่ะ มีทั้งหมด 24 ตอนสามารถดูซับไทยได้ที่แอปพลิเคชัน Google ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ บอกเล่าถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินทางจากต่างจังหวัด เข้ามาหางานที่มหานครเซี่ยงไฮ้ของเราค่ะ แต่แล้วชีวิตของเธอเนี่ยก็ต้องพลิกผันไป เมื่อมาเจอเพื่อนบ้านจอมประสาทขี้โวยวายอย่างพระเอกของเราค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยจะผ่านอะไรบ้างต้องให้ทุกคนไปติดตามนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้จะบอกเกี่ยวกับการทำงานการสร้างมิตรภาพเนาะและที่สำคัญก็อย่างที่รู้กันว่าทั้งคู่เนี่ยบ้านอยู่ใกล้กัน ฉากเลิฟซีนเนี่ยทุกคนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะว่าจะไม่มีขอรับประกันตรงนี้เลยว่าฟินแน่แน่ฟินฉบับหนุ่มสาวคนเมือง แถมซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์สนับสนุนสังคม แนวมิตรภาพ จบดีจบ happy ending เคมีคู่พระนางก็ดีเลิศใครที่ยังไม่ดูนะคะ ตามไปดูได้ที่ Google จ้า สำหรับเรื่องที่ 2 ค่ะ ซีรีส์เรื่องกัดนี้รักหมดใจนะคะ เป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกค่ะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่สามารถดูซับไทยได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV นะคะ เป็นซีรีส์แนวใหม่ของจีนที่กำลังทำออกมาเยอะมากๆค่ะ นั่นก็คือแนวมินิซีรีส์นะคะ เรื่องนี้นะคะ ความยาวตอนละประมาณ 3-4 นาทีเท่านั้นค่ะ บอกเล่าเรื่องราวนะคะหนุ่มแวมไพร์ของเราค่ะ ที่เดินทางมายังโลกมนุษย์ และก็ได้ตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งที่ช่วยเขาไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่แล้วโชคชะตาก็ได้นำพาให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกครั้ง ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นไวเอาใจคนดูมากๆ พระนางเนี่ยรู้เรื่องกันตั้งแต่ฉากแรก รู้เรื่องในที่นี้นะคะก็คืออุ่นเตียงกันนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบซีรีส์แนวคลั่งรักนะคะ ทุกคนตามไปดูเลย เพราะว่าพระเอกเนี่ยคลั่งรักนางเอกมากๆ ใครก็ห้ามแตะต้องยุงไม่ให้ไต่ลอยไล่ไม่ให้ตอม เอะอะจูบเอะอะหอมเอะอะกอดเอะอะคลำ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ต้องตามไปดูมาไวไปไวมากๆ ตอนนี้กำลัง on air อยู่นะคะ นัดเนี่ยคาดว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะจบดี แล้วก็ก่อนจบเนี่ยอาจจะมีดราม่านิดนึง เพราะนางเอกของเราเนี่ยเป็นมนุษย์ค่ะ แต่ตัวนัทเองนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือขัดตานิดนึง เพราะว่านักแสดงเนี่ยค่อนข้างที่จะอายุน้อย อาจจะยังไม่สมกับบทบาทที่เขาเล่นสักเท่าไหร่ นอกจากเรื่องอายุแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรติดขัดเลย ฟินล้วนๆฟินฟินมาเต็มมากแม่ ต่อกันด้วยเรื่องที่ 3 ค่ะ ซีรีส์เรื่องกาลเวลากับดวงดาราแห่งรัก ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จบไปแล้วสามารถดูซับไทยได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ และก็ยังคงอยู่กับแนวแฟนตาซีโรแมนติกนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้พระเอกของเราเนี่ยรับบทเป็นผู้ชายอมตะค่ะทุกคน ทุกๆวันเนี่ยเขาต้องต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่ครอบงำเขาทุกคืนค่ะ จนแล้วจนเล่านะคะ ก็ได้มาเจอกับสาวน้อยนางเอกของเรา ที่เหลืออายุเพียง 1 ปีเท่านั้น อาชีพนางเอกของเราเนี่ยก็ช่างแปลกมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นช่างแต่งหน้าศพค่ะ เขาทั้งคู่เนี่ยแค่สัมผัสตัวซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะทำให้สิ่งชั่วร้ายนั้นสงบลงไปได้ค่ะ เรื่องราวจะน่าติดตามแค่ไหนนะคะ ฝากทุกคนไปดูก็แล้วกัน เพราะว่ามันก็มีปมต่างๆมากมาย อย่างเช่น สาเหตุที่พระเอกเนี่ยทำไมถึงเป็นอมตะ และนางเอกเนี่ยเป็นโรคร้ายอะไรทำไมถึงรักษาไม่หายนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้นอกจากเนื้อเรื่องจะน่าติดตามแล้วนะคะ ความดราม่าเนี่ยเรียกได้ว่า 3 นาทีจบ นอกนั้นก็คือฟินอย่างเดียวจ้าแม่ จบดีจบ happy ending แต่ขอพูดตรงนี้นิดนึงนะคะว่าตอนตัดจบเนี่ยซีรีส์อาจจะหั่นให้มันเหลือตอนที่แบบน้อยเกินไปทำให้ฉากจบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึง แต่ถามว่าผ่านไหมผ่านแน่นอนค่ะ เพราะพระเอกของเรานั้น ตรงสเปคค่ะทุกคนใครชอบสายคลั่งรักห้ามพลาดจ้าสำหรับเรื่องที่ 4 นะคะ ชื่อเรื่องว่าสายตาบอกว่ารักค่ะ เรื่องนี้นะคะกำลัง on air ยังไม่จบนะคะ ทุกคนยังคงเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกอีกเช่นเคยสามารถดูซับไทยได้ที่แอปพลิเคชัน IQIYI จ้า พระเอกของเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าค่าตาเขามาแล้ว เอาเป็นว่าในเรื่องนี้นะคะ บอกเล่าถึงเรื่องราวของสองพี่น้องฝาแฝดนางเอกของเรากับพี่สาวนั่นเองค่ะ อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยพี่สาวของเธอเนี่ยดันเกิดอุบัติเหตุค่ะทำให้นางเอกเนี่ยต้องปลอมตัวเข้ามาทำงานที่บริษัทแทนพี่สาวของเธอ แต่ว่าก็ได้มาเจอกับคู่มั่นพี่สาวนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองค่ะ พระเอกอะพี่ของนางเอกเนี่ยก็ได้ทำสัญญากันปลอมๆหลอกคนอื่นให้เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันนะคะ ไปไปมาๆเนี่ยด้วยความใกล้ชิดสนิทสนม แล้วก็ความที่นางเอกของเราเนี่ยนิสัย friendly มากๆค่ะทุกคนก็ทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นแนวที่เรียกได้ว่าเป็นแนวบริษัทอะไรประมาณนี้แหละทุกคนแต่ก็ดีเคมีคู่พระนางดีมากๆ ส่วนตัวนัทเนี่ยนัทชอบนางเอกมากๆ ดูเป็นธรรมชาติดูแบบ แปลกตา เพราะเราจะดูซีรีส์จีนเนี่ย เราจะเห็นนางเอกจีนหลาย ๆ คนเนี่ยหุ่นเปรี้ยหุ่นประหุ่นแบบผอมเพรียวมากทุกคน แต่นางเอกของเราเรื่องนี้นะคะ คือแบบสวยมีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากตามไปดูความหึงโหดของพระเอกของเรา ตามไปดูเลยจ้ะ นอกจากจะขี้หึงแล้วนะคะ ยังเป็นจอมวางแผนทุกคน วางแผนแบบอ๋อแกเยอะมากๆ แสดงละครเก่งมากๆ เรื่องนี้ยังไม่จบ on air อยู่นะคะ ใครที่จะตามไปดูความฟินตามมาโลดจ้า สำหรับเรื่องที่ 5 ของเราค่ะทุกคนค่ะซีรีส์เรื่องป่วนรักนายพลังจิต อ่ะถูกไหมถูกนะคะ ก็ยังคงอยู่แนวโรแมนติกแฟนตาซีอีกด้วยจ้า เดี๋ยวในเรื่องจะเป็นไงนะจะมา spoil ให้ทุกคนฟังค่ะนางเอกของเรานะคะเป็นพิธีกรสาวลูกคุณหนูไฮโซค่ะทุกคน แต่ละชะตาชีวิตของเธอเนี่ยดันพลิกผันค่ะ เมื่อพ่อของเธอเนี่ยดันล้มป่วยอย่างกระทันหันทำให้ภาระหน้าที่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องตกมาอยู่ที่เธอเพียงผู้เดียว แต่แล้วค่ะเธอก็เรียกได้ว่ายังพอมีบุญอยู่ เพราะได้มาพบเจอกันกับนักลงทุนสุดหล่อที่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน แต่เขาและเธอเนี่ยดันมีอดีตที่ไม่ค่อยจะดีร่วมกันอีกต่างหากค่ะ เขาเนี่ยยื่นข้อเสนอมาให้เธอนะคะว่าเขาเนี่ยจะดูแลทั้งพ่อทั้งบริษัทนี้ให้เธอ เพียงแต่เธอเนี่ยต้องย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันกับเขา ทุกคนพล็อตเรื่องคล้ายๆเดิมไหม เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงต่อให้ทุกคนไปติดตามนะคะ เรื่องนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสายคลั่งรักห้ามพลาด พระเอกนางเอกเคมีดีมาก นอกจากคู่พระเอกแล้วนะคะ ยังมีคู่พระรองอีก2คู่ ซึ่งหน้าตาเคมีนั้นไม่ต้องพูด น่ารักปนหาก็มีทุกคน เรื่องนี้นะคะยัง on air อยู่สามารถดูซับไทยได้ที่ Youku Thailand นะคะ ที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซี เพราะพระเอกของเราสามารถอ่านความคิดคนอื่นได้ แล้วก็สะกดจิตคนอื่นได้ เนื้อเรื่องสนุกน่าติดตามดราม่าไม่เยอะ ที่สำคัญชุดเชิ้ตนางเอกอลังการมากๆค่ะทุกคน เพราะนางเอกเนี่ยเป็นพิธีกร ใครที่ยังไม่ดูรีบไปดูที่ Youku นะคะ ว่าวันนี้นะคะ ทุกคนพอหอมปากหอมคอทั้งหมด 5 เรื่อง ใครที่ไม่มีเวลาก็สามารถตามไปดูกันได้ เพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ได้นานมาก ส่วนมากจะเอาเป็นมินิซีรีส์มาให้ทุกคนได้ไปติดตามดูนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่บอกต่อความฟินซีรีส์ฟินฟินง่ายๆสั้นๆ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Nutji Jira ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน